กับอะไร อีกยังพอ บักพร้าววะ <laughs> ไปล้มต้นบักพร้าว ตัดบักพร้าวกับแกงเห็ดปวก
ทิดมา ทิดมาเลยบ่มีหยังกินเลยล้มต้นพร้าวกินยอด
บ่ <laughs> ต้นไหนบักพร้าวต้นไหน
เนาะ
โอ้ ไปเบิ่งต้นบักพร้าวก่อน น้ำกับบักพร้าวกะทิบ่ โอ้ แซ่บบ่แม่ ลองกินเบิ่ง
ลูกมาเลยบ่มีหยังกินเลย <laughs> ล้มต้นพร้าวกินยอดมัน
โอ้ หวานเจี๊ยบเลยวะฮะ เอามาต้ม อันนี้เอาไปให้แม่ค้าขาย ไอ้บักพร้าวตัวไหนตัวนี้บ่
เออ
โห ตัดเลยวะ อ๋อ นี่บักพร้าวฮะ
ไปเบิ่งบนจอเอาสิล่ะ
ฮะ
ไปถ่ายบนจอนำ บนจอเนาะ
อุ้ย อุ้ย นี่บ่ <laughs> กำลังดอกเลยเนาะ ขึ้น
ล้มกินยอดมัน
ล้มกินยอดนั่น โอ้โห คือยังลงทุนคักแท้ <laughs> ยังนี่ปลาขะแยง
ลูกชายมา <laughs> ล้มยอดพร้าว
<laughs> เอามาแกงบ่
ลูกชาย 5 ปีมาเทื่อหนึ่งก็เลยล้มยอดพร้าวให้กิน
เออ แซ่บบ่
แซ่บ
ไป ต้มจิ้มน้ำพริก โอ้ย